ระวังฝนหนักกลางตะวันออกกทมเจอแน่ พายุแมตโมไม่เข้าไทย แต่ชาวเรือต้องระวัง ถ้าต้องการเช็คสภาพอากาศแบบด่วน สั้นๆ กระชับ เข้าใจง่าย คิดถึงช่องสายลมและแสงแดด ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รายงานสภาพอากาศประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2568 สำหรับ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะจะมีฝนตกหนักบางแห่งเลยทีเดียว ใครที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกร่ม ติดเสื้อกันฝน หรือเตรียมตัวรับมือกับฝนหนักกันด้วยนะคะ สาเหตุหลักๆ ต้องมาจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงไทย ที่พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางด้านตะวันออก และอ่าวไทยค่ะ นอกจากนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน ก็ยังคงปกคลุมทะเลอันดามัน และด้านตะวันตกของประเทศไทยอยู่ค่ะ มาดูที่ทะเลกันบ้างนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ถ้าเจอฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจจะสูงเกิน 2 เมตรได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวเรือทุกท่าน โปรดใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือเป็นพิเศษ และขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะคะ ข่าวดีสำหรับบ้านเราก็คือพายุโซนร้อนกำลังแรงแมตโม ที่ตอนนี้อยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่น แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะพายุลูกนี้คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีน ลงสู่อ่าวตังเกีย แล้วก็ไปขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ 5-6 ตุลาคมนี้ค่ะ สรุปคือพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ โล่งอกไปเปราะหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศแบบเจาะลึกแต่ละภาคกันบ้างค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 40% ของพื้นที่ค่ะ เน้นๆเลยก็ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ ลมอ่อนๆ พัดเบาๆ ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่เช่นกันค่ะ ส่วนใหญ่จะตกที่เลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเอื่อยๆ ค่ะ ภาคกลาง อันนี้ต้องฟังดีๆเลยนะคะ เพราะมีฝนฟ้าคะนองถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยค่ะ โดยเฉพาะที่พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออก เช่นเดียวกันกับภาคกลางเลยนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ถ้าเจอฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า 2 เมตรแน่นอนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ เน้นๆที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะคะ ส่วนใหญ่จะตกที่ระนอง พังงา กระบี่ และตรังค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 23-33 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะมีฝนฟ้าคะนองถึง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-35 องศาเซลเซียสค่ะ สรุปแล้ววันนี้เตรียมรับมือกับฝนกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะชาวกรุงเทพภาคกลางและภาคตะวันออก ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย และรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ